วันนี้เรามาย้อนวันเดทกัน ฮ่าฮ่าฮ่า
โหกินเยอะมาก
อืม
อร่อยนะ อร่อยเหมือนตอนเด็กๆเลย
เขาจะมีให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ I love ปีกไก่ทอด นี่ถึงแล้ว Hidden Booth ถ้าสมมติว่าใครเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นจักรยานเข้าไปได้ มาแล้วนะคะพาสต้าของเรา เรากินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้
โอ้โหเหี้ยเลยอะ ใส่ไม่ได้หรอใส่แล้วห้ามถอด
ปิ้งปอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาย้อนวันเดทกัน ก็คือเดทวันแรกที่เรารู้จักกันเราไปเที่ยวสถานที่ไหนอะไรเงี้ย คือตอนนี้เราอยู่ที่บางกระเจ้านะคะ แต่ว่าสถานที่ที่เรามาตามพวกร้านอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ซ้ำเดิม แต่ว่าเรามาเอาบรรยากาศเดิมๆ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ดิโอโซนบางกระเจ้านะคะ มากินข้าวกันก่อน แล้วก็ปลาตัวใหญ่มากดูดิ ปลาตัวเท่าแขนเลยอะ
น้องน่า น้องน่าจะกินเยอะ
น้องอ้วนเหมือนเธอเลยอะ
เว็บ
อันนี้เป็นที่นั่งที่เราเลือกมานั่งนะคะ เราสามารถที่จะนั่งห้อยขา ลงไปได้ ดูน้องสิน้องเดินมาพร้อมเราแล้วน้องก็มานั่งตรงนี้ ก็คือตอนนี้เราสั่งข้าวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเขาก็อันที่นี่เขาจะมีทั้งเป็นพวกข้าวอาหารตามสั่ง แล้วก็พวกต้มยำ ส้มตำน้ำตกลาบหมูอะไรประมาณนี้ มีกาแฟมีน้ำหวาน วันนี้มาอากาศประมาณ สามสิบห้า องศา แต่ว่า ก็ไม่ได้ร้อนแบบร้อนอยู่ไม่ได้ ตอนนี้ข้าวเรามาแล้วที่เราสั่งไป ทั้งหมดสี่อย่าง ก็จะมีต้มยำกุ้ง ปีกไก่ทอด คอหมูย่าง แล้วก็ลาบหมู แต่ว่าหิวเกินลืมสั่งข้าว หิวจนลืมสั่งข้าว เรามาชิมกันก่อนละกัน ต้มยำเขาสีแบบ อืมจี๊ดจ๊าดมาก
ต้มยำอร่อยดีนะ
อืมต้มยำอร่อยดีนะ ร้อยสิบเก้า ปีกไก่ทอดเขากรอบอยู่นะ มันเป็นปีกไก่ชิ้นใหญ่แหละ อืม I love ปีกไก่ทอด
เป็นไงคะ ทำหน้าแปลกๆนะ
เธอลองชิมลาบดิ ลาบเขาจืดๆ ไม่ค่อยมีรสชาติ แต่ชอบปีกไก่ทอด เมื่อวานเราไปดูหนังกันมา แล้วเราก็กินป๊อปคอร์นกันไปสองชุด ไหนดูดิเธอยังบวมอยู่ปะ ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าเมื่อเช้า
ดีขึ้นกว่าตอนเช้า แต่ว่าตอนเช้าตื่นมา
หน้ากลมอย่างเงี้ย
หน้าเป็นก้อนแหละ ในที่สุดข้าวก็มาแล้ว เกือบอิ่มแล้ว
ข้าวหมูย่างยังไม่ใช่ feel อาหารอีสานขนาดนั้น
รสชาติยังไม่ค่อยถึงอีสานเท่าไหร่ แต่ว่าพวกอาหารปกติอะพวกอาหารไทยปกติ ต้มยำปีกไก่ทอดที่กินอร่อย แบบอร่อยถูกปากเลยอะ
อันที่ชอบมีต้มยำกับไก่ทอด ที่ถูกจริต อันนี้มันเหมือนหมูย่าง
อืม
แต่มันไม่ใช่ feel คอหมูย่างแบบเหมือนร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาจะมีให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ ก็คืออันนี้สัตว์เขาจะเป็นห่านเนาะ โอเค เรากินข้าวเสร็จกันแล้วนะคะ แล้วก็เราออกจากร้านกันมาแล้ว ที่เรากินไปทั้งหมด หมดไปอยู่ที่ประมาณ
สี่ร้อยห้าสิบห้า
สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ เข้าซอยมาเป็นซอยวัด เพราะว่าข้างในที่จอดรถไม่มีเลยเต็ม เราก็เลยต้องออกไปหาที่จอดตามข้างทาง ร้อนมาก
เฮ้ยเขามีรถรับส่งนี่นะ
อ้าว
อ้าว ห้าบาทเองด้วย
สิบห้า
อ้าวเหรอ
เอาตั้งแต่ร้านแรกเลยครับ เดินเข้ามาถึงก็ข้าวหลามประเดิมตั้งแต่ร้านแรก เขาเขาอยากกินข้างบนหน่อยสิ
มันไม่มี
อืม
มันไม่มีน้ำกะทิอ่ะ
<laughs> อดเลย
มันก็เลยไม่ค่อยหวานมัน
อืม ปกติข้าวหลามมันจะมีน้ำกะทิด้านบนสุด แต่ว่าอันนี้เขาไม่มีอ่ะ
อยากกินอะไร
อ่าไส้ครีมล้วนกับไส้หวานอย่างละครึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ชอบกินไส้
ให้ครีมเยอะมากเลยอ่ะ
เน้นครีม
โหครีมเยอะมาก
อืมครีมอร่อย อ่ะชิมดิ
พริกสดเห็นป่ะมันจะมีพริกอยู่ข้างในอ่ะ
หรอ เป็นไง
ครึ่งพริกครึ่งจมูกอ่ะ อันนี้รสธรรมดา
ไม่เหมือนกันเหรอ
อร่อยดีนะอันนี้พริกไม่ขึ้นจมูก
ชอบอันนี้มากกว่าดิ
อืม เพราะคือกลิ่นพริกมันเยอะเกิน อืม อร่อยนะอร่อยเหมือนตอนเด็กๆเลย
อืม
เอาดิ
ไม่เอาเปรี้ยวเหมือนช็อกโกแลตแบบเด็กๆอ่ะ
อืม
คือช็อกโกแลตโง่อ่ะกินแล้วเหมือนย้อนวัยเด็กเลยอ่ะ
อืม
สิบบาทถูกมากเลยอ่ะตอนแรกเดินผ่านแล้วมันมีป้าคนหนึ่งที่อยู่หน้าร้าน
ใช่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ ป้าเขายืนแบบเพิ่งซื้อเสร็จแล้วเขาก็ชิมเขาก็โอ๊ยอร่อยอร่อยนั่นก็เลยโดนป้าตก ก็เลยซื้อมั่ง เหมือนตอนนี้คนไม่ค่อยมาเที่ยวกันแล้วอ่ะ คือเหมือนอย่างอันเนี้ยเคยไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกเป็น feel นั้นเลยอะที่เหมือนคนไทยก็ไม่ค่อยมาเที่ยวตามอะไรพวกนี้กันแล้วแล้วคนก็น้อยมากๆมันไม่โยบเผา
อืม ตลอดไป
ถ้าอยากมาเมโลตลอดไป
จริงๆตลาดน้ำก็กว้างเหมือนกันเนาะ
อืม
แต่ว่าของขายมัน มันน้อยหรือเปล่า
เหมือนร้านมันปิดกันเยอะอะ
อืม
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่บอแรกซ์หมูล้วนไก่ล้วน
โดนตก
น้ำจิ้มรสเด็ด แวะชิมได้เลยครับ
นันโดนตกเพราะว่าได้ยินคำว่าไม่ใส่แป้งชะงักเลยจ้า
ไม่ใช่
อะไรความจริงคอยืดเป็นยีราฟเลย
ไม่ใช่
<laughs> เมื่อกี้
อืมอร่อย อร่อยดีเนื้อนุ่มดีกว่า
เลี้ยงเลี้ยงมากี่ปีแล้วเนี่ยสิบสิบสิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่ตัวเล็กๆอะ
ดูหนักอยู่มั้ง
อืม โอ้
ปกติเนี่ยตอนตอนเล็กๆเขาจะเอาหางเนี่ยเกี่ยวต้นไม้
อ่า
แล้วก็โยกเยกแต่ตอนเนี้ยเกี่ยวไม่ไหวไม้หนัก ตัวมันใหญ่ไงตอนเล็กๆเนี่ยเขา หางมันเหมือนมืออะ
อืม
จะจับ
ตอนตอนนี้เกี่ยวไม่ได้แล้ว
หนูไม่เคยเห็นเลย
เพราะว่า โอ้ประเทศไทยมีไม่กี่ตัวหรอก
ประเทศไทยน่าจะมีหลักหมื่นตัวนะ
เออแต่ว่า
เลี้ยงกันมาสามสิบกว่าปีแล้ว
แต่เขาไม่ไม่เอาออกมาเดินไง
เดินหามาทั้งตลาด อยากกินลูกตาล อยากกินลูกลาน มีอยู่ร้านเดียวในตลาด ได้มาแล้วครับ เอ้า ไม่ทันได้มองเลย
อ่อนนะ อ่อนเนี่ย
อ่อน
อืม
เหมือนเด็กวัดปะ
สะพายย่ามเหรอ
สวัสดีครับน้องพี่
เออพามาถวายวัดแล้ว
สวัสดีครับต้องทำมืออย่างนี้เลย นี่ถึงแล้วเฉพาะลูกค้าที่มา Hidden Boot กรุณาอย่านำรถเข้าถนนสวนป่านี้ เนื่องจากถนนเล็กแล้วไม่มีที่จอดก็คือเราต้องจอดรถไว้ข้างหน้า ถ้าสมมติว่าใครเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นจักรยานเข้าไปได้ แถวนี้จะเป็นพวกป่าชายเลน เพราะว่าจะอยู่ติดกับพวกน้ำจืดแล้วก็น้ำทะเล
กลายเป็น อ้าวไม่มีมุกเหรอ
คิดไม่ทันน่ะ
เนี่ยแล้วบอกว่าให้เขาไปหัดเล่นมุกมา
เธอโยนอย่างเดียวเลยอ่ะ
ข้างหลังไม่ดูแลติ๊กตงติ๊กตอกอันนี้รถเขาเข้ามาทางไหนกันเนี่ย
ถนนถนน
อันนี้มันกวนตีนสุด
ก็เธอให้เขาเล่นอ่ะ ก็เล่นแล้วไง ไม่ได้เล่นมุกนะ เล่น เล่นแม่งเลย เล่นแม่งเลย
อีกร้อยสามสิบเมตร
ยังไม่ถึง หกสิบเมตรใกล้แล้ว มีเด็กอ้วนขโมยหมวกไปด้วย
เป็นวันเวปะ
เป็นวันเวปะ มันไม่ตอบอะ ถามถนนแล้วมันไม่ตอบ
แล้วเหรอนะ
เดินเข้ามาด้านในนะ เขาจัดบริเวณได้ดีมากเลยอะจะมีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบน แต่ว่าข้างล่างก็คือจะเป็นทางเดินเฉยๆนะ
เหมือนทำเป็นน้ำตก
อืม
โอ้โหเหี้ยเลยอ่ะ ใส่มาดิใส่แล้วห้ามถอด
อันนี้เรา สรุปเราสั่งเป็น สปาเกตตี้
อะไร
อารันอะไรสักอย่าง นี่ <laughs> ก็ดูเมนูสิวะ เป็นอารันพาสต้านะสปาเกตตี้กุ้งแล้วก็ honey lemon เป็นน้ำ น้ำผึ้งมะนาวอัญชันสีน่ากินมาก มันเป็นสีม่วงๆแต่เขาบอกว่าให้คนก่อน ให้คนก่อน
ทั้งหมด
ก่อนกิน
สามร้อยยี่สิบเก้าบาท ชื่นใจนะ
อืม ตอนได้กลิ่นมะนาวชัดมากก็น้ำมะนาวเลยอะที่เขาบีบเลยแล้วก็กลิ่นหอมตะไคร้ ตะไคร้กับมะนาวพออยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึก สดชื่นแบบ feel เหมือนกินน้ำโซดาเลย สดชื่นดี แปลกดีปกติไม่ค่อยกินน้ำอะไรแบบนี้ มาแล้วนะคะพาสต้าของเรา เรากินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ มาชิมพาสต้ากันดีกว่า จริงๆตอนเดินเข้ามารู้สึกว่าร้อนนะเพราะว่าเราเจอแดด แต่พอนั่งไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ร้อนนะเพราะว่ามันโปร่งมาก มันมีลมทะเลมีลมอะไรตลอดเลย แต่พาสต้าเขาน่ากินมากเลยมันเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ พาสต้าเขาอ่ะจะมีเป็นพวกกุ้งกระเทียมแล้วก็ มะเขือเทศโอเคเลยนะ รสชาติกลางๆ feel แบบ light ๆหน่อย ไม่ได้มีพวกซอสหรือว่าปรุงมากมาย
เส้นเขาเหนียวเลยเนาะ
เส้นเขานึกถึงไอ้นี่เหมือนผัดหมี่อ่ะเส้นจะให้ความรู้สึกประมาณนั้น เส้นเล็กๆเหนียวเนี่ย
อ๋อคล้ายๆเส้นหมี่ฮ่องกง นึกออกแล้ว แต่เมนูแนะนำของเขาจะเป็นอีกเมนูหนึ่งอะเหมือนเป็นคาโบนาร่าแต่ว่าทรายบอกว่าเลี่ยนอะ ก็เลยไม่ได้สั่งมา
ทุกคนอันนี้ก็คือเราไปกดน้ำเปล่ามานะ น้ำเปล่าเหมือนจะมีทั้งที่แบบขายแล้วก็ให้กดฟรีได้เลย มันจะมีตู้กดอยู่ตรงข้างหน้า ถ้าอยากได้น้ำแข็งก็แจ้งเขาเดี๋ยวเขาจะตักน้ำแข็งให้เรา เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ออกจากร้านมาแล้ว ไปตะลุยแดดก่อน บ๊ายบาย